ก็ต่อนะคุณประภาวิทย์นะฮะ ลุงจะเรียกว่าไมไกร ไปหาเขากินแต่ยาแล้วก็ไม่หาย มาที่นี่ไม่กินแม่ท้าววิจิตรฟังเสียงให้ดีนะครับเสียงลุงนี่เป็นเสียงที่วิจิตรมากฟังให้สุดเสียงนะครับมันจะเบาหัวมันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเองนะครับโอเคครับต่อสุดท้ายอยู่ที่ตัวคุณประภา ทิพย์ โอลี่โอเค เบาหัวไหมครับ เบาหัวไหมครับ ได้ความประการใด พิมพ์มาให้ลุงแซบหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ จบข่าวครับท่าน